โอ้ งานแต่งไหม
พ่อโจเลยบอกว่าพ่อติดแล้วอยู่ร้อยเอ็ดว่าสั่น
อืม
เสียดายแห้ง
ย้ำคืนไหม
บอมเป็น
ย้ำคืนย้ำเว้น
จะยังเย็น จาก
โอ้
สามสิบสอง
ฮะวันที่เท่าไหร่กัน
สอง สามสิบสอง พอดีครับดานเขาเปิดล่ะสามสิบสอง
โอ้ โอ้ งานแต่งไหม
พ่อโจเลยบอกว่าพ่อติดแล้วอยู่ร้อยเอ็ดว่าสั่น
อืม
เสียดายแห้ง
ย้ำคืนไหม
บอมเป็น
ย้ำคืนย้ำเว้น
จะยังเย็น จาก
โอ้
สามสิบสอง
ฮะวันที่เท่าไหร่กัน
สอง สามสิบสอง พอดีครับดานเขาเปิดล่ะสามสิบสอง
โอ้
มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มีโชคบอกเลยนะคะว่า FC แฟนคลับและหลายๆคนนี่ห้ามพลาดเด็ดขาด มื้อนี้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ตรงกับวันที่เท่าใดนะคะมื้อนี้ตรงกับวันที่สี่บอกค่ะพี่น้องวันที่สี่หรือวันที่ห้านะคะอ่าซึ่งตรงกับวันพุธแล้วนี่ละคันบอกว่าวันพุธเนาะพี่น้องเนาะมักสิมีทางต่างประเทศ แล้วคันบอกว่าต่างประเทศ หลายคนนี่มักไปเที่ยวอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะบางคนอาจจะยังไม่มีแนวทาง ในขณะนี้ก็บ่รู้ว่าผู้ใดสามารถไปซื้อทัน บ่หรือว่าจังไดอันนี้ก็บ่รู้นะคะแต่คันคนที่ได้เบิ่งคลิปนี้บอกเลยนะคะว่าคุณจะมีโชคคุณคุณสีแบบนี่แหละได้แนวทางนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องล่าสุดแอดมินได้เห็นคลิปนี้เลื่อนไปเลื่อนมาในแอป TikTok ค่ะพี่น้องแล้วอยู่ๆคลิปนี้ก็เด้งขึ้นมาแอดมินก็ว่ามีบัดที่นี่ นะคะคลิปนี้เด้งขึ้นมาเป็นคลิปที่มีโชคนะคะเป็นคลิปที่มีโชค เด้งขึ้นมากก็เด้งขึ้นมาเวลานี่แหละค่ะพี่น้องเวลาประมาณหกโมงแลงเนี่ยล่ะ ซึ่งนะคะมันสิทันบ่อันนี้คือในความคิดของแอดมินแอดมินก็ว่ามันสิทันบ่หลายคนสิหาไปซื้อทันบ่จังซี่แหมแต่ว่าสิจังใดก็ตามนะคะสิจังใดก็ตามเตรียมปากกามาจดจดได้จดค่ะพี่น้องปังปังมันๆกันทุกคนซื้อบ่ทันก็ต้องไปหาซื้อให้ทันล่ะนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องอย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้หลายคนได้เบิ่งได้ติดตามเป็นจังใดหมู่เจ้าว่า อยู่ๆน้องอุ๋งอิ๋งพูดขึ้นมา น้องว่าจังไดน้องบอกว่า สามสิบสอง วันที่ สามสิบสอง อุ๋งอิ๋งมาจังซี่แอดมินก็เลยได้มีการมานั่งไล่เดือนปีเกิดนะคะได้อ่าได้มีมีการมานั่งไล่วันเดือนปีค่ะพี่น้องว่า เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์ นะคะมีทั้งหมดจักมื้อ นะคะจากที่แอดมินได้ไปส่องเบิ่งในปฏิทินค่ะพี่น้องปรากฏว่าเดือนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบแปด วัน นะคะมีทั้งหมด ยี่สิบแปด วัน อันนี้คือในเดือนกุมภาพันธ์เด้ซึ่งโดยปกติแล้ววันที่ลงท้ายด้วย สามสิบเอ็ด อ่าวันที่ลงท้ายด้วยคมนะคะก็สิมี สามสิบเอ็ด มื้อ ส่วน วันที่ลงท้ายด้วยยนต์นะคะก็สิมีเทอเบิร์ดสามสิบ มื้อส่วนเดือนกุมภาพันธ์นี่ก็สิมี ยี่สิบแปด ห้าลังเดือนก็อ่าห้าลังปีนี่ก็สิมี ยี่สิบเก้า มื้อจังซี่แหมเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ล่ะน้องอุ๋งอิ๋งน้องว่าจังซี่น้องบอกว่า วันที่สามสิบสองพันนะพี่น้องแอดมินก็เลยว่าแม่นเดือนใดหือนะคะแม่นเดือนไหนที่อุ๋งอิ๋งว่านะคะแล้วนี่ล่ะในเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์มีทั้งหมด ยี่สิบแปด วัน แล้วเป็นหยังอีหลาอุ๋งอิ๋งน้องจังบอกว่าวันที่ สามสิบสอง อยู่ๆน้องก็เว้าขึ้นมาค่ะพี่น้องแอดมินก็เลยมองว่าอุ้ยหลุดลักษณะแบบนี้ มักสิออกมักสิมาเด้อนะคะแล้วบัดที่นี่คลิปนี้ก็มานำเสนอช่วงหกโมงแลงก็บ่รู้ว่าผู้ใดสิซื้อทันบ่ผู้ใดที่เห็นคลิปนี้ทันก็ถือว่าเป็นโชคเป็นดวงเนาะพี่น้องเนาะปังๆมันๆกันทุกคนค่ะพี่น้องนะคะปังๆมันๆกันทุกคนสำหรับคนที่ได้เข้ามาดูในคลิปนี้เป็นจังใดสามสองค่ะพี่น้องอยู่ดีๆอีหลาอุ๋งอิ๋งก็เว้าขึ้นมาเสียนนท์ว่าสามสองเสียนนท์ว่าจังสีตาตีขึ้นเลยค่ะพี่น้องนะคะเป็นจังใดนี่ล่ะค่ะพี่น้องก็เป็นช่วงที่ท่านน้องอุ๋งอิ๋งได้มีการโทรเว้ากันกับบอโจยมนินทร์ก็บ่ทราบคือกันว่าเว้าถึงเรื่องหยังแน่เว้าหลายเรื่องนะคะเว้าหลายเรื่องแล้ว หลายๆคนอาจจะพากันถามมาหลายกับพี่น้องว่า อันบ่ค่อยได้เห็นคลิปบอโจกับน้องอุ๋งอิ๋งอยู่นำกันจักเที่ยเลยนะคะพ่อกับลูกเป็นหยังคือบ่ถ่ายคลิปลงนำกันหรือแม่นจั่งใดเกิดหยังขึ้นจั่งซี้แหมบ่ต้องสืบค่ะพี่น้องเป็นเรื่องปกติบอสโจนี่เพิ่นก็มีธุระของเพิ่นนะคะโอ้ยธุระของเพิ่นหลายอรรถล่ะค่ะพี่น้องบัดที่นี่คันบอกว่าธุระหลาย แน่นอนค่ะว่าเพิ่นก็บ่ได้ไปนำวงสาวน้อยแม่นบ่จ๊ะเนาแต่ว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งนี่ไปนำวงสาวน้อย การที่สิได้พ้อกันนี่ก็เลยยากก็เลยโดนๆครั้งจะได้เจอกันครั้งจั่งซี้แหมเนี่ยค่ะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วนี่ล่ะเราก็เลยบ่ได้เห็นคลิปทั้งคู่ถ่ายด้วยกัน แต่ว่าก็เมื่อคืนนี้ก็ได้มีการโทรวิดีโอคอลเว้านำกันนะคะก็ถือว่าเป็นคลิปเป็นโมเมนต์ที่หลายๆคนอยากเบิ่งอยากเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่สิมีอยู่ช็อตหนึ่งค่ะพี่น้องที่มีการแบบอันจ่มยาวจนบอสโจเว้าขึ้นบ่ทันเลยล่ะนะคะจ่มให้พ่อเพิ่นเด้จ่มให้พ่อเพิ่นพ่อคือพ่อของหล้าคันหล้าขอเงินพ่อพ่อต้องจกให้หล้าจั่งซี้แหมนี่คือคำสั่งเป็นจั่งใดอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็คือแบบเว้ารัวๆจนบอสโจนี่เว้าขึ้นมาบ่ทันเลยล่ะ เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เราได้เบิ่งได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่า ก็รู้สึกว่าแบบเราเฮามาคลิปอิหยังลักษณะแบบนี้จั่งซี้แหม แล้วนี่ล่ะอยู่ๆอุ๋งอิ๋งน้องก็เว้าขึ้นมาประมาณว่า จ้างวันที่สามสิบสองประมาณนี้ล่ะก็บ่ทราบว่าจ้างหยังเพราะว่าบอสโจเพิ่นบอกว่าเพิ่นติดธุระอยู่ที่ร้อยเอ็ด อุ๋งอิ๋งก็เลยบอกว่าเอาจ้างวันที่สามสิบสองอันนี้คือเป็นการตัดปัญหา แล้วบัดที่นี้แอดมินก็เลยได้มีการเข้าไปส่องเบิ่งในปฏิทินจังที่ได้บอกเมื่อข้างต้นไปนั่นล่ะค่ะพี่น้องก็มีการไล่วันเดือนปีนะคะเดือนมกราคมลงท้ายด้วยคมมีสามสิบเอ็ดวัน ลงท้ายด้วยยนต์มีสามสิบวัน กุมภาพันธ์นี้นะคะแต่ละปีก็สิบ่คือกัน ปีนี้มียี่สิบแปดมื้อ จั่งซี้แหมห่าลางปีก็มียี่สิบเก้ามื้อแอดมินก็เลยหาเดือนที่มีสามสิบสองปรากฏว่ามันบ่มีค่ะพี่น้อง ปรากฏว่ามันบ่มีแต่ว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเว้าขึ้นมาเองจั่งซี้แหมแอดมินก็เลยมองว่าอะไรลักษณะแบบนี้มักจะมา มักสิออกเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นตาถิ่มบ่เป็นตาพลาดมื้อแลงนี้ตรงกับมื้อนี้ตรงกับวันพุธแล้วก็ผู้ใดที่สิไปเที่ยวทางต่างประเทศก็ลองคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่เห็นคลิปนี้บ่ทันเอาก็เสียใจนำซื้อกันไว้ค่ะพี่น้องซื้อกันไว้แต่ว่าแอดมินก็บ่ทราบคือกันเด้ว่าสิออกหรือว่าสิบ่ออกหรือว่าสิจั่งใดอันนี้ก็บ่ทราบคือกันแต่ว่าแนะนำให้ซื้อกันไว้วันเถาะซื้อแค่ตัวเดียวกลับนำเด้อค่ะพี่น้องปังปังมันๆกันทุกคนนะคะแต่ว่าแอดมินก็บ่ทราบว่าสิออกมื้อมื้อนี้บ่หรือว่าสิออกมื้อใดหรือว่าสิไปออกทางขนมไทยพู้นอันนี้ก็บ่ทราบคือกัน เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นจั่งใดเนี่ยค่ะพี่น้องสำหรับมื้อคืนนี้การแสดงของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเรียกได้ว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาในลุคสวยงามมากๆ เรียกได้ว่าในแต่ละมื้อนี้ลุคของอุ๋งอิ๋งนี่สิบ่ซ้ำกันทุกมื้อนี่ก็คือบ่ซ้ำกันเลยค่ะพี่น้องแอดมินก็งึดแอดมินก็แบบสะออนอีหลีนะคะสะออนแรงค่ะพี่น้องคนอิหยังสิแบบว่ามีชุดเยอะขนาดนี้นะคะแล้วทรงผมการแต่งหน้าของอุ๋งอิ๋งในแต่ละวันเรียกได้ว่าไม่ซ้ำกันนะคะเป็นตาเงิดสร้างแต่งหน้าอีหลีมื้อเจ้าว่าบ่เนาะพี่น้องเนาะเอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้องก็ถือได้ว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งแนวทางให้สำหรับ FC แฟนคลับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คลิปนี้ออกไปนำเพื่อให้คนอื่นได้เห็นนำบ่แม่นว่าเบิ่งแต่เจ้าของเลยค่ะพี่น้อง ให้คนอื่นได้เบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะฟ้าวแชร์ออกไปเพราะว่าตอนนี้มันสิเบิดเวลาซะก่อนแม่นบ่ซั้นเอาจักหน่อยนี่ก็เลขก็ออกแล้วนะคะเอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะว่าก็มาสวัสดีค่ะ